โดยกระทรวงการคลังได้มีการเปิดมาตรการแก้หนี้ในระบบ 4 กลุ่ม 10 มาตรการนะคะ มีธนาคารของรัฐเนี่ยเข้าร่วม เพื่อเปิดให้ลูกหนี้เข้าถึงการแก้หนี้อย่างเป็นระบบค่ะ ดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงรายละเอียดมาตรการแก้หนี้ในระบบ ได้แบ่งลูกหนี้ในระบบออกเป็น 4 กลุ่มสำหรับกลุ่มแรกนะคะก็คือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ช่วยเหลือลูกหนี้เพื่อไม่ให้เป็น NPL สามารถติดต่อผ่านธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ที่มีรายได้ประจำแต่ภาระหนี้เกินกำลังจ่ายโดยมีธนาคารออมสินช่วยเสริมสภาพคล่องปล่อยสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยพิเศษกับลูกหนี้และรีไฟแนนซ์หนี้รายย่อยจากออมสินไปรวมกับการเป็นหนี้ของสหกรณ์กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนมีมาตรการพักหนี้ให้กลุ่มเกษตรกรสำหรับหนี้ที่คงเหลือทุกสัญญารวมกันไม่เกิน 300,000 บาทและช่วยเหลือลูกหนี้เช่าซื้อและลูกหนี้ลิสซิ่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ช่วยเหลือลูกหนี้กยศ.ในการปรับโครงสร้างหนี้และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ 4 เป็นในกลุ่มหนี้เสียเรื้อรังช่วยเหลือลูกหนี้โดยบริษัทร่วมทุนระหว่าง SFL และบริษัทบริหารสินทรัพย์โดยการปรับโครงสร้างหนี้หรือตัดหนี้บางส่วนให้กับลูกหนี้เพิ่มความคล่องตัวในการช่วยเหลือลูกหนี้และเพิ่มความยืดหยุ่นในการแก้ไขปัญหาให้กับลูกหนี้โดยมีสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐจะเข้ามารองรับมาตรการนี้ต่อไปค่ะ